มาดูค่ะ การวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ โดยยึดหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นเกณฑ์ในการวิเคราะห์ 1. การวิเคราะห์ความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ แม้จะให้ข้อมูลหรือคำอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต แต่ก็ไม่อาจสรุปได้ว่าข้อเท็จจริงนั้นคือความจริงตามที่ปรากฏในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหมด ดังนั้นผู้ศึกษาจึงต้องวิเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะสรุปความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง โดยมีหลักเกณฑ์การวิเคราะห์ดังนี้ มาดูนะคะลูก ข้อคิดเห็นทัศนคติ หรือการวิเคราะห์ของผู้บันทึกประวัติศาสตร์ ซึ่งปรากฏอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ไม่มีหลักฐานร่วมสมัยอื่นยืนยันกับหรือสนับสนุนแนวคิดนั้นๆ ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าเป็นความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ตัวอย่างเช่น ในประชุมพงศาวดารภาคที่ 39 เรื่องจดหมายเหตุของพวกคณะบาทหลวงฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาตั้งครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนแผ่นดินพระเจ้าเอกทัตกับครั้งกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นภาค 6 กล่าวถึง จดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสคือมองซิเออร์คอถึงมองซิเออร์เลอฟิลกาเดอมาลากา ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 1769 หรือประมาณ พ.ศ. 2312 ได้ให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพบ้านเมืองสมัยธนบุรีตอนต้นดังนี้ เมื่อปีก่อนและในปีนี้พวกจีนและไทยไม่ได้หากินอย่างอื่น นอกจากเที่ยวทำลายพระพุทธรูปและพระเจดีย์พวกจีนได้ทำให้เงินทองในเมืองไทยไหลไปเทมา และการที่ประเทศสยามกลับตั้งตัวได้รวดเร็วเช่นนี้ ก็เพราะความหมั่นเพียรของพวกจีน เพราะฉะนั้นการที่ได้มีการค้าขายกันในทุกวันนี้ ก็เป็นด้วยพวกจีนได้เที่ยวขุดเงินทองที่ฝังไว้ตามดิน และบรรจุไว้ตามเจดีย์นั่นเอง วัดต่างๆในเวลานี้จะเปรียบก็เท่ากับเตาไฟ ฝาผนังก็ดำหมด และตามลานวัดก็เต็มไปด้วยถ่าน และพระพุทธรูปหักพังเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พระเจ้ากรุงสยามองค์ใหม่หาได้จัดการศาสนาไทยตามที่ควรทำไม่ เพราะเหตุว่าทรงเกรงว่าคนจะเอาใจออกห่าง ข้อความในจดหมายเหตุข้างต้นให้ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์สมัยธนบุรีตอนต้นว่าแม้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะทรงรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นและสถาปนาราชธานีใหม่แต่ในช่วงต้นของรัชกาลก็ยังมีเหตุจลาจลเผาวัดวาอารามต่างๆเพื่อที่จะขุดหาสมบัติเนื่องจากว่าราษฎรมีความอดอยากและความยากจนวิธีการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศก็คือการค้ากับต่างประเทศโดยชาวจีนมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูการค้าสมัยธนบุรีอย่างไรก็ตามข้อคิดเห็นของผู้บันทึกที่กล่าวว่าเงินที่นำมาใช้ฟื้นฟูการค้าสมัยธนบุรีได้มาจากเงินที่แอบลักลอบขุดตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะวัดวาอารามนั้นยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์แน่ชัดและไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าเป็นความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ นอกจากนี้การที่บาทหลวงฝรั่งเศสระบุว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ทรงปราบปรามผู้ทำลายศาสนาที่ลักลอบขุดหาสมบัตินั้นสันนิษฐานว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นจากมุมมองของบาทหลวงฝรั่งเศสเพียงฝ่ายเดียวทั้งนี้เพราะในขณะนั้นเป็นช่วงต้นรัชกาลบ้านเมืองยังไม่สงบการทำศึกสงครามกับพม่าและปราบปรามหัวเมืองประเทศราชนั้นมีอยู่อย่างต่อเนื่องกระทั่งสิ้นรัชกาลสภาพสังคมในเวลานั้นยังสับสนวุ่นวายและต้องฟื้นฟูบ้านเมืองทุกด้านการสอดส่องดูแลทุกสุขของราษฎรยังไม่ทั่วถึงทำให้มีโจรผู้ร้ายและคนยากจนจำนวนมากพยายามที่จะขโมยทรัพย์สมบัติตามสถานที่ต่างๆรวมถึงวัดร้างโดยไม่เกรงกลัวการลงโทษที่รุนแรงที่สำคัญแม้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระราชกรณียกิจในการปกครองในการฟื้นฟูบ้านเมืองแต่พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการทำนุบำรุงศาสนาด้วย ต่อมานะคะดังที่พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทุมาศนั้น ได้กล่าวถึงทรงพระราชดำริว่าพระพุทธศาสนาจักสมบูรณ์รุ่งเรืองนั้นด้วยบริษัททั้งสี่ปฏิบัติตามพุทธโอวาทและพระสงฆ์ทุกวันนี้ยังปฏิบัติพระจตุปาริสุทธศีลสังวรนั้นมิบริบูรณ์จึงทรงพระกรุณาตั้งพระสังฆราชราชคณะขึ้นไว้ให้กำชับว่ากล่าวพระสงฆ์ทั้งปวงแล้วทรงพระราชศรัทธาจ้างให้หมู่เสนาทหารพลเรือนสร้างพระวิหารเสนาสนะกุฏิมากกว่า200กุฏิจะเห็นได้ว่าข้อความในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีนั้นฉบับพันจันทุวาสนั้น ขัดแย้งกับข้อความในจดหมายเหตุของบาทหลวงฝรั่งเศสดังนั้นความของบาทหลวงฝรั่งเศสที่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่หาทางป้องกันศาสนาเพราะเกรงคนเอาใจออกห่างนั้นเป็นเพียงความคิดเห็นของบาทหลวงฝรั่งเศสเพียงฝ่ายเดียวไม่ใช่ความจริงทั้งหมด บอกว่าตัวอย่างหลักฐานที่นำเสนอนี้ที่ให้เห็นว่า ความแตกต่างของความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏขึ้นในจดหมายเหตุของบาทหลวงฝรั่งเศส แม้จะเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมิที่ผ่านการประเมินหลักฐานทั้งภายนอกภายในแล้วแต่ผู้ศึกษาก็ต้องวิเคราะห์หลักฐานให้รอบคอบโดยเฉพาะความคิดเห็นของทัศนคติของผู้บันทึกจึงจะสามารถจำแนกความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง ข้อ 2 ข้อคิดเห็นหรือการวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานยืนยันตรงกันสามารถนับเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ได้ ตัวอย่างเช่นบันทึกของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาบางฉบับให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อและศรัทธาต่อศาสนาของคนไทยทั้งที่เป็นความจริงและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เช่นบันทึกเรื่องประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมืองแห่งราชอาณาจักรสยามของนิโคลัส แชร์เวลส์ที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่าชนชาวสยามมีศรัทธากล้าแข็งนักสร้างวัดวาอารามสร้างพระประธานองค์ใหญ่มหึมาและประดับประดาอย่างงดงามสร้างกระท่อมไม้มุงใบตองตึงถวายเป็นกุฏิสงฆ์ใบตองตึงอันนี้นะคะลูกก็คือใบสักนะคะทีนี้มาดูค่ะ บอกว่าขณะเดียวกันชิมงเดอลาลูแบร์ราชทูตชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็บันทึกเกี่ยวกับศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนไทยสมัยอยุธยาไว้ในหนังสือจดหมายเหตุลาลูแบร์ราชอาณาจักรสยามว่าถ้าชาวสยามผู้ใดมั่งมีพอแล้วก็ไม่มีเว้นที่จะสร้างพระอุโบสถและฝังทรัพย์สมบัติอันมีค่าบรรดาที่เหลือใช้เหลือสอยไว้ชาวสยามบรรดาที่ไม่มีปัญญาจะสร้างพระอุโบสถได้อย่างน้อยก็ขนขวายสร้างพระพุทธรูปแล้วมอบให้แก่พระอุโบสถที่มีผู้สร้างขึ้นแล้วก็คือว่าถ้าใครมีตังก็คือสร้างพระอุโบสถถ้าใครมีตังน้อยนิดก็สร้างพระพุทธรูปอย่างนั้นนะคะลูก ทีนี้เรามาดูต่อค่ะก็บอกว่า หลักฐานทั้งสองฉบับได้ให้ข้อเท็จจริงซึ่งตรงกับความจริงที่ว่าชาวไทยสมัยอยุธยามีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาสูงโดยปรากฏเป็นค่านิยมว่าจะต้องสร้างวัดสร้างพระอุโบสถและพระพุทธรูปการทำบุญกุศลรวมทั้งการมีจิตเมตตาและการถวายสิ่งของมีค่าเป็นพุทธบูชานะดังตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นเพื่อชี้ให้ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงกับความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์และสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างได้ถูกต้อง นะอย่างที่ครูได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นนักเรียนอาจจะ ทำความเข้าใจกับมันต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะคะประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนไม่ยากเรียนแล้วสนุกถ้าเข้าใจนะนักเรียนไม่ต้องซีเรียสว่าอุ้ยเรียนแล้วมันไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นไม่ต้องซีเรียสค่ะเดี๋ยวเปิดเทอมเราเจอกันนะเจอกันในห้องเรียนครูก็จะทบทวนให้ใหม่นะคะ ประวัติศาสตร์ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่สนุกนักเรียนต้องเข้าถึงบทเรียนที่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ช่วงนั้นจะเป็นประวัติศาสตร์ที่เรียนรู้แล้วมันสนุกนะคะ EP นี้ครูพรขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ EP 3วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย